สวัสดีค่ะ คลิปนี้เราอยู่ที่จังหวัดนนทบุรีนะคะ วันนี้จะมารีวิวที่ดินนะคะ พื้นที่ตรงนี้ตั้งอยู่ตำบลบางม่วง อำเภอบางใหญ่ จังหวัดนนทบุรี เนื้อที่ตามโฉนด สามไร่สามงาน แปดสิบแปด ตารางวา ราคาขายยกแปลงเพียง ยี่สิบ ล้านบาทค่ะ ด้านหน้าติดถนนลาดยางนะคะ เป็นถนนสาธารณะ หน้ากว้างติดถนน ประมาณ ห้าสิบสี่ เมตร ด้านข้างลึก หนึ่งร้อยสิบ เมตร และด้านหลังกว้าง เจ็ดสิบแปด เมตร ที่ดินทำเลทองนะคะ มีศักยภาพ แวดล้อมไปด้วยหมู่บ้านที่มีชื่อเสียงหลายแห่ง ใกล้แหล่งสาธารณูปโภคอย่างครบครันค่ะ การเดินทางสะดวกสบาย เหมาะแก่การลงทุน ทำที่จัดสรร ทำทาวน์เฮาส์ หรือจะทำหมู่บ้าน เป็นตลาดก็เหมาะนะคะ เพราะว่าอยู่ใกล้แหล่งชุมชนมาก การเดินทางจากถนนกาญจนาภิเษกประมาณ สี่ กิโลเมตรค่ะ ห่างจากเซ็นทรัลเวสเกตบางใหญ่และรถไฟฟ้า บี ที เอส บางใหญ่ประมาณ สิบ กิโลเมตร ห่างจากศูนย์ราชการนนทบุรีประมาณ ยี่สิบ กิโลเมตรค่ะ และห่างจากกรุงเทพมหานครเพียง ยี่สิบ กิโลเมตร เสนอ เสนอขายที่ดินยกแปลงในราคาเพียง ยี่สิบ ล้านบาทนะคะ สนใจติดต่อสอบถามเบอร์ ศูนย์ เก้า หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง สอง สี่ สาค่ะ ขอบคุณนะคะ สำหรับทุกการกดติดตาม พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ